สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ มื้อนี้ครับมาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้าน <laughs> มาฝากมาตอนท่านผู้ชมกันครับมื้อนี้ครับมีรถสองคันนะครับในคลิปนี้เลยมาจัดโปรโมชั่นพิเศษมาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมได้ไปพิจารณากันมีทั้งรถหัวเดียวมีทั้งรถแคบครับเป็นกระบะสวยๆเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าเฮือนเนาะครับเป็นรถที่ว่าเอาไปใส่งานในชีวิตประจำวันหรือไปขนอ้อยขนมันขนพืชผลการเกษตรไปได้หมดทุกอย่างครับเอามาแล้วตามเบิ้งครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวร่ำเวลาตามเบิ้งครับผม นี่นี่นี่ครับเมื่อนี้มีสองขั้นสองราคามาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้เบิ้งได้ใส่กันอ่าเป็นรถกระบะทั้งคู่นะครับคันหนึ่งเป็นรถกระบะหัวเดียวอีกคันหนึ่งเป็นรถกระบะแคบครับนี่โอ้โหตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากครับตัวนี้นะครับสำหรับรถอ่ากระบะยอยักษ์งองูสี่ห้าหนึ่งห้าทะเบียนสวยอีกตั้งหากเด้อเอานี่ครับเบิ้งกันใกล้ๆชมกันจ่อๆสำหรับรถกระบะอีซูซุตัวนี้เป็น tfr หนาหนูรุ่นพิเศษนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันใกล้ๆนี่ครับนี่สภาพสวยๆใสๆใส่งานแบบยาวๆเลยครับรายละเอียดเพิ่นเดี๋ยวไทยท่านผู้ชมได้เบิ่งกันซะก่อนทั้งหน้าเพิ่นนี่ล้อๆหน้าตาเต็มๆแบบนี้ครับนี่ทะเบียนงามๆครับเป็นรถนี่ว่าอ่ารถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมาฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันนี่คือ Isuzu tfr มังกรทองหน้าหนูรุ่นพิเศษนะครับนี่เบิ้งครับนี่ซุ่มล้อข้างหน้าเริ่มต้นตะฟังซ้ายนี่ละนี่ทางซ้ายมือ สี บางๆนะครับสีบางๆสวยนะครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเอ้ยซุ้มล้อครับนี่เคลือบด้วยโครมเอ่อมันโครเมียมด้วยครับสแตนเลสนะครับนี่สแตนเลสเบิ้งซุ้มล้อแห้งๆงามๆครับนี่โอ้โหดอกยางลึกๆหนาๆใส่งานอีกยาวๆครับสำหรับท่านที่ได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยครับนี่สุดคุ้มเลยสำหรับรถกระบะคันนี้เด้อนี่ tfr หน้าหนู สีบางครับสีบางเอาเบิ้งทางใต้ท้องครับช่วงล่างดูช่วงล่างก่อนคัดซี่พอเสียรูปเสียทรงนะครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่เดี๋ยวนี้ให้ไว้จักหน่อยครับเพราะว่ารถคันนี้แบบนี้สภาพแบบนี้ อยู่บ่โดนนะครับเด้ออยู่บ่โดนเดี๋ยวจะว่าเสียดายครับนี่ <laughs> ตัวนี้ครับนี่เอาเบิ่งทางในกระจกไฟฟ้าขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับพวงมาลัย power เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าทั้งหลังนี่เป็นหนังนะครับนี่โอ้สวยครับบ่แตกบ่นี่ครับบ่มีรอยแตกนะครับคอนโซลหน้าสวยมากครับนี่เอาเดี๋ยวเบิ่งไปภายนอกซะก่อนเนาะเดี๋ยวพามาถ่ายภายในให้เบิ่งกันก่อนนี่ครับนี่เม็ดองเม็ดอากตัวนี้ครับนี่บอกเลยว่ายังคือเก่านะครับนี่ครับนี่ตรงที่ว่าบ่งบอกว่า รถนี่ประตูข้างซ้ายนี่ครับนี่บ่เคยถูกชนถูกตำมาแน่นอนเพราะว่ายังคือเก่าเหลือคือเดิมเม็ดอาร์คตัวนี้ก็ยังคือเก่าครับเอาท่านผู้ชมพิจารณากันไปนำเด้อที่สนใจอยากเอาไปใส่เอาไปติดบ้านติดเฮือนครับหรือว่าเอาไปอ่าใส่งานในชีวิตประจำวันรถคันนี้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับน่าใส่อีกตั้งหากครับนี่กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าแผงประตูสวยๆนี่นะครับอ่าตัวนี้หลังคาโหงามครับหลังคาสวยมากนี่หลังคานะครับสวยมากครับพื้นหลังมีกระบะแม็กไลเนอร์อีกตั้งหากนี่ครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ฟังเสียงนะครับสวยๆครับนี่ซุ้มล้อแห้งๆครับซุ้มล้อด้านซ้ายมือล้อหลังนะครับดอกยางล้อแม็กสวยเดิมๆครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเลยสำหรับรถกระบะ Isuzu tfr นี่ตัวนี้เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้เบิ่งน้ำครับนะครับนี่ว่าท้ายนี่วารันตีเลยว่าท้ายเดิมแท้แน่นอนครับนี่นะครับนะ ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นกันครับนี่ ตัวนี้นะครับ ท้ายเดิมนี่ครับนี่ตะเข็บยังคือเก่าครับสนิมบ่ได้กินได้เจาะแม้แต่นิดเดียวเลยบอกเลยว่ารถคันนี้สวยน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับเบิ่งทางใต้ท้องครับเบิ่ง ข้างหลังนะครับข้างหลัง นี่นะครับเอา สีสวยครับเงาครับตัวนี้เอา นี่นะครับล้ออะไรมีครบมีพร้อมนี่ <laughs> ใต้ท้องเป็นสวยเงานะครับสวยงามมากสมบูรณ์ครับสำหรับรถกระบะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับนี่ด้านข้างนี่ คือเดิมคือเก่าครับนี่บอกเลยว่ารถเดิมๆแท้แน่นอนครับดอกยางสวยๆใสๆให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันนี่นะครับเบิ่งทางใต้ท้องมันก่อน นี่ครับนี่สวยนะครับสำหรับรถกระบะ Isuzu tfr ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าสเปคแคป เอส แอล เอ็กซ์ นี่รุ่นพิเศษครับรุ่นนาหนูเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งพร้อมครับนี่ว่าเสียงเครื่องเพิ่นนี่ฟิตปังส่ำใดครับนี่นะครับภายในนี่รอยเจิมยังยังคือเก่าครับนี่เหลือคือเก่าคือเดิมครับเบื้องหลังคาครับสวยครับ ไฟฟื้นหลังคาครบหมดนะครับรถคันนี้พร้อมใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่เอาเปิดฝากระโปรงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อนกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับนี่ทั้งขอบประตูทั้งหน้า ยังคือเก่าคือเดิมนะครับนี่ครับนี่ร่องรอยครับนี่เม็ดอาร์คยังคือเดิมนะครับรูปทรงบ่เสียบ่คดสติกเกอร์ติดคือเก่านี่นะครับสติกเกอร์เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปนำที่สนใจรถกระบะคันนี้เนาะ สวยๆสภาพน่าใช้จังซี่ล่ะครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันใกล้ๆครับ <coughs> นี่ โอ้ห้องเครื่องครับนี่ป๊าดโธ่ สะอาดยิบเลยห้องเครื่องครับนี่สวยมากเลย ครับนี่แผ่นกันร้อนยังคือเดิมนะครับเป็นแผ่นเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เหลือคือเก่าโอ้ห้องเครื่องสวยมากเลยครับนี่ บ่มีรอยเยิ้มรอยหยังแห้งๆเลยครับนี่สำหรับอ่าเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องสองพันห้านะครับตัวนี้เครื่องยนต์สองพันห้า นะครับตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่ามังกรทองเนาะเบิ่งแผ่นเพจเดิมๆครับแผ่นเพจขั้นหน้าเม็ดอากยังคือเก่าไล่ให้เบิ่งตั้งแต่ฟังทางขวามือเลยครับนี่ ไล่ออกมาให้เบิ่งครับ <coughs> นี่ นี่ถือว่าเป็นเจ้าสุว่าสุดยอดในเรื่องการประหยัดน้ำมันต้องยกให้เพิ่นครับในยุคนี้เด้อสำหรับอีซูซุคันนี้วันเถาะ <laughs> นี่เอาสำหรับรถยนต์อีซูซุเนาะเอาฟังเสียงจักบึ้มก่อนครับเดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ฟังเสียงมวลๆเพิ่นก่อนครับ <coughs> นี่นี่นี่ อึบเบิ่งเกียร์ก่อนครับเพราะว่าเป็นเกียร์กระปุกเด้อตัวนี้เกียร์กระปุกนะครับ อืม โอ้บ่ได้เผาหัวนะครับนี่สุดยอดเลยสตาร์ทบึ้มเดียวบึ้มบึ้มเลยครับ นี่ครับรถคันนี้ใส่งานไปอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับน้ำมันเต็มถังอีกต่างหากครับแอร์เย็นพร้อมนะครับเปิดแอร์ซะก่อน นี่นะครับเปิดแอร์ ครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นภายในสะอาดครับนี่ ครับภายในสะอาดมาก อืมกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า นี่นะครับ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับ นี่ เบาะภายในบ่ขาดนะครับ เบาะภายในไม่ขาดนี่ครับผม เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ทางช่องแอลนูแฟนเพจ แนะนำอยากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิง นี่ครับเครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ เครื่องยนต์ทำงานดีมากครับนี่ เอาเดี๋ยวพาทดลองเบิ่งครับ สำหรับเครื่องยนต์ทำงานดีเออลืมตัวละ เปิดให้ดูก่อน นี่นะครับ ไม่ควันนะครับ ตัวนี้ไม่ควันบอกไว้เลยครับไม่ควัน อ่าไม่ควันนะครับไม่ควัน เบิ่งน้ำก่อนครับโอ้โห น้ำคือเขียวดีแท้ โอ้ นะครับนี่คือน้ำเพิ่นนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งก่อนเร่งนิดนึง น้ำวนดีนะครับ ตัวนี้น้ำวนดีสุดยอดมากเลย ตัวนี้ เอาผ้าล่องเบิ่งครับบัดนี้ นะครับ <laughs> ประตูฝากระโปรงกึบกึบครับ นี่ภาษีภาษียี่สิบธันวาคม ครับ นะ ไปล่องเข้า รถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่ง ครับ โอ้โห บอกกรึบกรึบเลย อ้าวบัดนี้เข้าเกียร์เกียร์ถอยก่อนครับ นี่เกียร์ถอยนะครับ เกียร์หนึ่ง โอ้ไปได้นะครับ นี่นะครับรถ แล่นสบายสบายนะครับ นี่เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปทดสอบทดลองวิ่ง ครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับ รอบวัดรอบเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ เกียร์เข้าปกติเกียร์สอง นี่นะครับ เกียร์สาม นี่เกียร์สามนะครับ โอ้แล่นออกดีครับเกียร์สี่นะครับเนี่ย เกียร์สี่วิ่งสบาย โอ้รถขึ้นแลนดีเลย โอ้เกียร์ห้าครับนี่ เกียร์ห้านะครับ วิ่งที่หกสิบว้าโธ่ เกียร์ห้าแอร์เย็น ไปได้สบายเลยครับพวงมาลัยปล่อยได้นี่ครับนี่ โอ้รถดีมากเลยครับนี่สำหรับท่านที่มองหารถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันเด้อ รถคันนี้บ่ควรพลาดนะครับแต่ราคาก็ต้องมากับสภาพที่ดีจักหน่อย ราคาเพิ่นนี่ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสน
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
สำหรับท่านที่มองหารถอยู่ตอนนี้ นี่นะครับ ท่านที่มองหารถใช้งาน Isuzu tfr จอดสะก่อนจอดสะก่อนครับ นี่ เบรกมือใช้งานได้ปกติ ครับ เล่มนี่นะครับเล่ม นี่ เอาสำหรับจดทะเบียนอยู่ที่นี่นะครับรถคันนี้จดทะเบียนปีสองห้าสามแปด ครับหรือว่าปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสน
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
กับรถ Isuzu tfr หน้าหนูโฉมพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมพิเศษเด้อครับหน้าไส้อีกขั้นหนึ่ง ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันมื้อนี้ครับ เอาไว้แล้วอย่าลืมครับนี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ สนใจกริ้งกรางเข้ามาเลยครับตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ นี่นะครับสำหรับรถกระบะคันนี้ ครับสวยๆครับสวยๆสภาพสวยครับ เอาขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ